สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ เมื่อวาน นะครับผมได้นำเสนอหุ้นตัวนี้นะครับในกลุ่มปิด วี ไอ เชิงรุกนะครับ เพื่อ ใช้เป็นหลักฐานนะครับ ว่ากลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อ หรือกลยุทธ์ลงทุนหุ้น หรือกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ วี ไอ เนี่ยนะครับสำหรับคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยท่านใดที่มีองค์ความรู้ ในคอร์ส วี ไอ เชิงรุก แพ็กเกจ A หรือแพ็กเกจ B นะครับซึ่งมีวิดีโอสอน นะครับ จากประสบการณ์ทั้งหมด สิบห้า อี พี นะครับที่แตกต่างกันเพราะว่าในส่วนของแพ็กเกจ A นั้นจะมีการนะครับได้รับชมรับฟัง บันทึกวิดีโอการสอนสดนะครับผ่าน Zoom ห้า ครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือผมแถมสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยให้อีก ห้า เดือนนะครับ แล้วก็แพ็กเกจ B ใน สาม เดือน ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยจะหมดเขตเดือนหน้านะครับสิ้นเดือนกันยาฉะนั้นเดือน เดือนนี้นะครับเดือนสิงหานะครับ ไปหาสิ้นเดือนกันยานะครับจะหมดโปรโมชั่นแถมสมาชิกที่ปรึกษานะครับทั้งแพ็กเกจ A แล้วก็แพ็กเกจ B เมื่อวานนะครับผมได้นำเสนอหุ้นนะครับ เอ พี โอ เนี่ยโดยอาศัยองค์ความรู้จากคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ วันนี้ก็ปิดตลาดนะครับสวยงามนะครับเมื่อวานเนี่ยราคานะครับราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่หนึ่งบาทเห็นไหมครับหนึ่งบาทห้าสิบสี่นะครับวันนี้ก็บวกอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มก็นะครับส่วนมากก็จะไม่ได้สินค้ากันนะครับไม่ได้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวนี้นะครับเพราะว่าราคากระโดดไปไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งราคาลงต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสี่อย่างเงี้ยนะครับส่วนต่างไปหาสองบาทนี่ก็สิบหก สิบหกสตางค์เองนะครับนอกจากว่าใช้องค์ความรู้จากคอร์สเนี่ยซึ่ง เรานะครับทำการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับโดยเรารู้นะครับจากธุรกิจเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับเราก็ต้องทราบว่าเขานะครับมีการทำอะไรยังไงนะครับปฏิทินของบริษัทนะครับเป็นยังไงมีการตายตัวไหมอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็ลงทุน วี ไอ เชิงรุกเนี่ยอันนี้ก็เป็นนะครับ การนำเสนอนะครับไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับถ้าเพื่อนๆจะลงทุนเนี่ย ให้ตัดสินใจนะครับทุกการซื้อขายด้วยตนเองนะด้วยสติปัญญาในหุ้นของเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเพียง case study ตัวอย่างว่ากลยุทธ์นะครับ ที่เรานะครับมีแต้มต่อหรือมีโอกาสชนะเนี่ยเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับอันนี้แค่วันเดียวเองอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเรามีที่มาที่ไปและมีเหตุผลรองรับนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับช่วงนี้ก็เป็นการนะครับ จ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ หุ้นทั้งกองทุนรวมกองทัดกองหลีดก็จ่ายปันผลกันเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูในพอร์ตของตัวเองด้วย มีตัวไหนจ่ายปันผล มีตัวไหนนะครับ บวกลบอะไรยังไงนะครับปรับพอร์ตอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้านะครับ ต้องการที่ปรึกษาอย่างเงี้ยก็นะครับลองพิจารณาได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีในโลกแห่งการลงทุน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ